หลัง หลังมาได้เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังได้กลิ่นแล้วมาแล้วหลังมาแล้ว หลัง หลังมานี่ มานี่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 โอ้ยหลังนี่หมาพรานนะครับนี่ หมาพราน หมาพรานนี่ล่าหนูอย่างเดียวเลย นะครับ ข้อดีล่าหนูข้อเสียคือเป็นมิตร เห่าไม่เป็นใครเข้ามานี่เป็นมิตรหมดเห่าไม่เป็น ไม่เหมาะเฝ้าบ้านนะครับพลัง ไปไหน ไปไหน ไปไหนลูกมามา มาเร็ว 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 เอา กินข้าวเร็ว กินข้าวเร็วหลัง ข้าวเร็ว ข้าวสวยนี่ไม่สนใจเลย <laughs> ข้าวสวยนี่ไม่สนใจเลยข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
ข้าวเหนียวก็มีอยู่
เอา กิน
ข้าวเหนียวก็มีอยู่
กิน
ไปมุมข้าวเหนียว
กิน
หมูก่อน
กินข้าวแล้ว
ป้ามันบอกให้มัก
กินข้าวแล้ว
มันบอกกินป้ากันไหนอีหลัง แต่ก็กินในเมื่อได้ลังแล้ว หมู
หอยพร ให้อาหารหลังเช้าแล้วเนี่ย หลังไม่สนเลย
ป้ามันบอกให้มัก